Diet Vlog Active Heal ใจตัวเองหลังอกหักนะคะ ไปออกกำลังกายทำอาหาร นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร ไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน Let's go
pimwa.
อาทิตย์แรกของการอยู่คนเดียว pimwa ถือว่าเป็นอาทิตย์พักและไปฮีลใจกับเพื่อนและครอบครัวนะคะ pimwa ไปนอนบ้านเพื่อนบ่อยมากนะ เป็นครั้งแรกที่แบบรู้สึกได้รับความรักจากเพื่อนรอบตัวมากมายขนาดนี้ นอกจากนั้นก็ไปเที่ยวจีนกับที่บ้านมานะคะ ไปกับคุณแม่คุณพ่อแล้วก็เพื่อนสนิทแม่อีก2คนแล้วก็ครอบครัวเขานะ ฮีลใจสดๆกลับมาไทยแล้วก็ active ตัวเองนิดนึงนะ คนที่ไม่ชอบวิ่งแต่โดนเพื่อนลากไปวิ่งตอนเช้านะคะ อิส6โมงเช้าตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อไปวิ่งที่สวนเบญชีวิตสาว healthy มาวิ่งแต่ว่าชีคนนี้ต้องการ number two สุดๆ
เฮ้ย
ไม่เคยวิ่งเร็วขนาดนี้มาก่อนเพราะอะไรปวดขี้ค่ะ งง
แรกนะคะ มาบาย โอ้โห สรุปวิ่ง5 นาทีวอร์ม20
โลแรกอุ้ยสวยจัง แวะดูพระอาทิตย์ขึ้นแบบนึง สวยจัง เหนื่อยแล้วอะ
โล 37
โล37
ยังไม่ครึ่งของ5 โลเลย
เหนื่อยแล้วอะวิ่งครั้งแรกในรอบ โลเท่าไหร่วะ ตั้งแต่เอาวันนี้ไม่ได้วิ่งเลยอะ
โอ้
เดือนวะ2 เดือน เหนื่อยแล้วอะ
ความสดใสของโลกใบนี้
มาวิ่งในบ่อน้ำนะคะตอนนี้
ไปกันต่อ นี่เราพาพิมมานะคะ มาชมธรรมชาติของกรุงเทพมหานครโดยทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นบัวที่ทางกรุงเทพของเราได้ตั้งใจทางขวาคือบัวที่บานแล้ว
บัวบาน
คนไทยพูดไปเรื่อยที่แท้
ของแท้ทุกคน วิ่งช้าๆมันเหนื่อยกว่าวิ่งเร็วอีก
ไม่จบสักทีทุกคน
มันแบบ มันคือมันต้องใจเย็นๆอะใจร้อนอะครบแล้ว5 โลของพวกเรา
เฮ้ยทำไมแขนยาวจังอะ
เขาเป็นนางแบบไงแบมือแบมือแบมือ
เย้
เย้ดูเหงื่อดิ
เฮ้ยตาโบ
<laughs> ไม่เหลือสักคน หลังวิ่งกินข้าวเลย <laughs> โจ๊กตอนกี่โมงอะ7-8 8 โมงมากินโจ๊กที่แลนด์มาร์คมันแบบมันคือโจ๊กโปรด pimwa แต่คือราคาค่อนข้างแรงนะคะอร่อยอะสั่งโจ๊กหมูใส่ไข่เยี่ยวม้ามีปาท่องโก๋ให้1อันก็มีเครื่อง ชอบที่เนี่ยมันไม่ค่อยเค็มดี กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า คือตอนแรกพี่มาจะกลับบ้านแล้วเว้ย แต่อยู่ๆพี่ปั่นก็คือแบบแกฉันไปเล่นโยคะต่อตอน10 โมง
ไปยืดไงคนเราวิ่งเสร็จก็ต้องยืดปะ
ไปเล่นโยคะต่อตอน10:30ที่คือเพราะฉะนั้น
10:15
เอ้ย15ด้วยค่ะ ไม่ใช่10:30
ก็ปกติป่ะคนเราก็ต้องยืด
โจ๊กหมูเมื่อกี้มันจะออกมาปะวะเธอ <laughs> เราออกไปแล้วเมื่อกี้เรามีการเข้าห้องน้ำนิดหน่อยก็เดี๋ยว
เราเข้ามาถูกทางวะเนี่ย
ใช่ดิ เอ้ยใช่ป่ะ ไม่ใช่ดิ พี่ขาที่จอดรถไปยังไง
You leaving, tell me what to do. I can feel it slipping away. Treading water, yeah, what's the use? I just hate playing these games. Love drifts off in the light. Come on, meet me at the poolside. Late July, you're on my mind. We were never meant for this life.
หิวมาก ตอนนี้กำลังขับไปแมคโครเพราะว่าที่บ้านไม่มีอะไรกินแล้ว โอเค อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบมาซื้อของเข้าบ้านเยอะขนาดนี้คนเดียวนะคะ กะไม่ถูกอย่างแรง ทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เต้นดุกดิกอยู่ในแมคโครนะคะ ก็พยายามที่จะกะให้มันแบบไม่เยอะเกินไป เพราะว่าเราอยู่คนเดียวแล้ว เราก็จะต้องแบบซื้อของไม่เวอร์เกิน ไม่งั้นมันก็จะแบบไปเน่าอยู่ในตู้เย็นนะคะ แต่ว่าหนึ่งอย่างที่พี่มาชอบมากๆช่วงนี้คือการไปเดินช้อปปิ้งที่แมคโคร เพราะว่าทุกอย่างมันถูกมาก แล้วแบบมีแต่ของที่ pimwa ชอบกินเช่นปลาแซลมอนเนื้อในราคาที่มันแบบเลิศอะไม่เคยรู้มาก่อนว่าแมคโครมันถูกขนาดเนี้ย ทำข้าวเที่ยงกัน pimwa จะทำบะหมี่อินานิวะนะคะ ไปกินมาที่เอาอีที่พารากอนเราชอบมากแล้วมันแพงมากก็เลยแบบเรามาลองทำกันเองดีกว่าเนาะมันจะได้แบบถูกลง Siri, set timer to 8 minutes.
8 minutes, starting now.
อร่อยตั้งแต่ย้ายมาอยู่คอนโดใช่ป่ะ ดีใจอย่างหนึ่งคือในที่สุดก็มีครัวสักที ก่อนหน้านี้แบบไม่มีครัวมาตลอดนะคะ ทำกับข้าวบนแบบโต๊ะกินข้าวเอยอะไรเอยอะแต่ว่าพอย้ายมาอยู่นี่เรามีแบบ kitchen เล็กๆของฉัน มีความสุขกับการทำอาหารมาก เวลาเราทำเองอะเราจะใส่โปรตีนแค่ไหนก็ได้ ตอนไปกินที่ร้านแบบมีหมูอยู่4ชิ้นเลยอะอันนี้พี่มาใส่หมูไปทั้งแพ็คอะ อยู่ที่ยิมแล้วถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงแล้วก็ ง่วงมากเลยอะวันนี้ไม่รู้จะโดนจับบูลลี่อะไรบ้าง พี่มาซื้อ hand cream มาให้
คือมือแย่งจริงถ้าเล่นยิม
มุกจากจีนด้วยเพราะ <laughs> ยกเหล็กแล้วมือแหกนะคะก็เลย
ใช่มือแหกทุกคนแบบทั้งปีนผาทั้ง
ของฝากทุกคน นี่คือ hand cream นั่นเอง
เฮ้ยถูกใจใช่เลยคนนี้
<laughs> วันนี้จะทำอะไรน้องคะจะเชื่ออะไรน้อง
สวัสดีค่ะ ธรรมดาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
เหนื่อยแล้วอะทำไงดีอะ <laughs> นี่คือแบบยังไม่5 นาทีเลยมั้งดูเหงื่อเลย
มันทำไงอะไอ้ที่มันเป็นแบบ
อะไรอะไม่รู้อะจำไม่ได้อะด้วยนะ
ที่มันเป็น
เออ เออเอออะ
ไหล่แผ่นน้ำหนักนะครับนั่นแหละค่อยๆยืดขึ้นสวยมากคุณว่า แต่ว่าเราไม่สุด เข้าไปถีบขึ้น ปึ๊บวางเซตใหม่ ดีวาง ล็อก
เสร็จแล้วรีวิวพิมวาหน่อยให้กี่คะแนนวันนี้
เสร็จแล้ว เอาไปเลย10ครับเต็ม10เดี๋ยวที่น่าจะยกหนักเทสเดลิฟ
เย้ จะรอดไหมเนี่ย
รอดนี้
อีกอย่างหนึ่งที่pimwaไปทำช่วงนี้คือไป relax ร่างกายตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือความตึงเครียดมันเยอะไม่ไหวนะ ต้องการอะไรที่มันมีความแบบ relax นิดนึง ได้ calm down ได้หายใจนิดนึงนะคะ ก็เลยมาทำ sand therapy ของแบบญี่ปุ่นอะแล้วก็มีการนวด drain น้ำเหลือง something ที่พี่เขาแบบโฆษณาฉันสุดๆเดี๋ยวเราก็มาลองกันดูนะคะว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือ 2-3 วันหลังจากที่ออกกำลังกายเมื่อกี้มาแล้วด้วยนะ <laughs> คือฉัน warp ไป warp มาเวอร์คลิปเนี้ย แต่ว่านั่นแหละว่าเป็นว่าpimwaมาแบบ relax ตัวเองนะ พี่เขาเอาชาดอกคำฝอยมาให้กิน Oh my god, so relaxing.
แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไขมันจาก 28.0 เหลือ 26.3 ลดลงมา 1.7
โอเค <gasps> มหัศจรรย์พันโลก สบายมาก pimwa แบบตอนที่เขาให้นอน5 นาทีสุดท้ายอะ pimwa หลับแบบหลับไปเลย <laughs> พิมวาไม่ได้ทำ vlog มานานมากนะคะ นี่น่าจะเป็น vlog แรกหลังจากที่ ทุกอย่างเกิดขึ้น แล้วก็พิมวาก็หายไปนานมาก นี่น่าจะเป็นแบบ vlog แรกที่นั่งคุยกันแบบนี้ like this <laughs> ถ้าให้อัปเดตชีวิตเหรอ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่แบบหนักที่สุดในชีวิตแล้วมั้ง โอเคเวอร์ไม่น่าจะหนักที่สุดในชีวิต แต่ว่าตอนนี้pimwa กลับมารับงานเอง 100%แล้วนะคะ แบบอยากจะใช้เวลาตรงนี้ขอบคุณทุกคนที่ใจเย็นกับpimwa มาก เพราะว่าจากที่มีคนช่วยมาตลอดใช่ไหม ตอนนี้กลายเป็นแบบ transition ต้องมาทำทุกอย่างเอง แล้วแบบอองไปอยู่แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้นะคะ ที่จะ ทำงานคนเดียว เพราะว่าปกติpimwa ก็จะมั่นใจแค่กับแบบตัดวิดีโอหรือแบบถ่ายคลิปได้มาทำหลังบ้านด้วยได้มาทำอะไรด้วย เราก็แบบรู้สึกว่ามันอาจจะยากในช่วงแรกแต่ว่าเราก็ทำได้นี่หว่า รู้สึกว่าช่วงนี้ได้ explore ตัวเองในหลายๆด้านพอแบบได้มีเวลาอยู่กับตัวเองจริงๆ pimwa อ่านหนังสือเยอะมาก pimwa ไปออกกำลังกายกับเพื่อนเยอะได้คุยกับเพื่อนได้แบบ deep talk ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบปกติไม่ค่อยได้ทำอ่ะแล้วก็ได้ไปอยู่กับที่บ้านเยอะมากๆนะคะ แบบก็ไปอยู่กับครอบครัวไปอะไรเงี้ยมันได้กลับมา redefine value ตัวเองแล้วก็ได้กลับมาหาตัวเอง มากขึ้นทั้งในมุมที่แบบpassion ไฟแรงวัยเด็กอะไรอย่างงี้ที่แบบพอกลับไปอยู่กับที่บ้านแล้วรู้สึกว่าอีตรงนี้มันออกมาอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็เราในมุมที่เป็นผู้ใหญ่ที่ต้องรับผิดชอบอะไรเองแล้วก็ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ สนุกดีนะ รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้บ้าๆบอๆดี แต่ว่าสนุก ถ้าเกิดว่าใครมีคอนเทนต์อะไรอยากให้pimwaทำหรือว่าอะไรก็ตามที่อยากให้ฉันทำกรุณาคอมเมนต์มาข้างล่าง เพราะตอนนี้ฉันมีตัวคนเดียวแล้วฉันคิดคนเดียว เพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยจะคิดคอนเทนต์แล้ว ก็ใครมีงานจ้างน้องได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ หนูจะเรียนรู้เป็นอย่างดีในการที่จะแบบจัดการ process การทำงานให้พี่ๆเอเจนซี่และลูกค้าทำงานด้วยง่ายที่สุด ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่แบบ support pimwa พิมวารู้สึกว่าแบบได้รับ support เยอะมากๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ support pimwa ไม่ว่าpimwaจะอยู่ในเวอร์ชั่นไหนของตัวเองก็ตาม ขอบคุณที่ให้เรามีพื้นที่ที่จะได้แบบ express ทั้งความรู้สึกและตัวตนความเป็นตัวเราของออกมา ได้เต็มที่ 100%โดยที่รู้สึกว่าแบบปลอดภัย โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะไม่รู้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว <laughs> เจอกันใหม่ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ใครแบบอยากให้ค่าขนมpimwaก็ super thanks ให้pimwaข้างล่างได้ บ๊ายบายทุกคน love you. <laughs>
Ceiling fan blowing cold breeze on your body. I can't tell you really what it is, but you got it. Make up in the morning, you got dresses in your closet, but you got them tights, you in love with being modest. You a mood body giving interviews. I'm just saying I'm amused, but you ain't even flexing. And you cool, tatted up, cover wounds, different vibe, you new improved, but you ain't even flexing.